สวัสดีค่ะ ลี่มาสเตอร์เชฟประเทศไทยซีซั่นสี่ค่ะ วันนี้ลี่จะมาชวนทำเค้กสไตล์ญี่ปุ่นชาเอิร์ลเกรย์สอดไส้ครีมชีสวานิลา และ on top ด้วยสตรอเบอรี่สดค่ะ ซึ่งสูตรนี้จะถูกบันทึกไว้ในฟังก์ชัน สิบสอง โปรแกรมของเตาเชฟ kitchenmallbake ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำส่วนผสมของตัวเค้กก่อนเลยค่ะ เริ่มจากการเทนมค่ะ น้ำมันค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้ว จากนั้นตามด้วยแป้งเค้ก แป้งข้าวโพด และผงฟูค่ะ ร่อนใส่ตัวน้ำมันและนมค่ะ เมื่อเราร่อนแป้งเสร็จแล้วให้เราคนผสมกันจนเนื้อเนียนค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันได้ที่แล้วให้เราใส่ไข่แดงค่ะ เมื่อส่วนผสมเนื้อเนียนได้ที่แล้วให้เราใส่ชาเอิร์ลเกรย์ค่ะ กลิ่นวานิลาค่ะ คนส่วนผสมให้พอเข้ากันค่ะ เราพักไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้เราจะมาตีตัวเมอแรงกันค่ะ เริ่มจากการใส่ไข่ขาวค่ะ ตีพอให้ขึ้นฟองหยาบๆค่ะ เมื่อขึ้นฟองหยาบแล้วตามด้วย cream of tartar ค่ะ จากนั้นตามด้วยน้ำตาลทรายขาวค่ะ แต่แบ่งเป็นสามครั้งค่ะ ตอนนี้เมอแรงของเราก็ได้ที่แล้วค่ะ ต้องให้ได้ลักษณะตั้งยอดแบบนี้นะคะ เงาสวยจะทำให้เค้กขึ้นตัวสวยค่ะ เราจะนำตัวส่วนของเมอแรงและตัวของแป้งมาผสมเข้าด้วยกันค่ะ ตะล่อมอย่างเบามือนะคะ ใช้วิธีตักล่างขึ้นบนแบบนี้ค่ะ ใช้วิธีตะล่อมแบบนี้ค่ะ ตะล่อมอย่างเบามือนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะได้เนื้อเนียนแบบนี้ค่ะ เมื่อส่วนผสมได้ที่แล้ว เราจะแบ่งใส่พิมพ์ในปริมาณที่เท่าๆกันค่ะ จากนั้นนำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ หรือจนกว่าจะสุกสีสวยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำครีมชีสวานิลาคัสตาร์ดกันค่ะ เริ่มจากการใส่ครีมสดลงในโถผสมค่ะ เริ่มจากการตีวิปครีมค่ะ ระหว่างนั้นให้เราตีตัวคัสตาร์ดจนนิ่มตัวลงค่ะ เมื่อเราตีตัวคัสตาร์ดจนนิ่มตัวลงแล้ว ให้เราผสมเข้ากับวิปครีมค่ะ เนื้อต้องเนียนแบบนี้นะคะ ตอนนี้เค้กของเราก็ได้ที่แล้วค่ะ เราเอาออกมาพักไว้บนตะแกรงค่ะ หอมหอม เดี๋ยวเรามาตกแต่งเค้กกันค่ะ เริ่มจากการยัดไส้เค้กด้วยไส้ครีมคัสตาร์ดวานิลาครีมชีสค่ะ หัวลักษณะประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะได้แทงเค้กได้ง่าย ปูดๆแบบนี้ไม่เป็นไรค่ะ ยิ่งดีค่ะ จะยิ่งลาวาข้างในค่ะ ต่อไปแต่งหน้าด้วยครีมสดค่ะ จากนั้นเรามาทาสตรอเบอรี่ให้ขึ้นเงาค่ะ เดี๋ยวเรามาวางสตรอเบอรี่บนหน้าเค้กกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูเค้กสไตล์ญี่ปุ่นเอิร์ลเกรย์สอดไส้ครีมชีสวานิลา และโปะหน้าด้วยสตรอเบอรี่สดค่ะ ไปทำตามกันดูนะคะ ไม่ยากเลย และที่สำคัญต้องเตาเชฟของ kitchenmallbake นะคะ ควบคุมอุณหภูมิดี ดีมาก ลีรับรองค่ะ
มากกว่าเตาเทพ คือเตาที่เชฟเลือกใช้ อย่ารอช้าสั่งเลยตอนนี้ เตาเชฟ Convection ซี เค ศูนย์หกเก้าห้า เตาเชฟ kitchenmallbake